พยายามจะหาให้เห็นหน้าป้าโอ๊ตด้วย <laughs> อยู่ริมทะเลเลยเห็นป่ะโอ้ยแต่ว่ามองไม่มองไม่เห็นหน้าป้าโอ๊ตน้ำมืด ตอนนี้เที่ยงเที่ยงครึ่ง เป็นร้านอาหาร เขาก็มีในห้องแอร์นะแต่เรามาทะเลเราก็ต้องมารับไอทะเลใช่ป่ะ เอาหน่อย เมนูเขาอ่ะมันเป็นเฉพาะอาจจะเป็นแบบคือแต่ละที่เขาก็ต้องมีแบบว่าสูตรของเขาใช่ไหมโบก็ไม่รู้จักหรอกมิสเตอร์ก็ไม่รู้จักแต่แบบเราจะลองแต่ว่าชอบถามไงก็จะถามเขาว่าเออมันคืออะไรแต่เขาอธิบายมาถามว่าเข้าใจไหมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราสันนิษฐานตอนแรกอย่างอย่างอาหารบางอย่างเรานึกว่าเออมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเขาเรียก wrap ก็คือเป็นเหมือนพันมีมีแป้งพันมาเป็นเซตปรากฏว่ามันไม่ใช่ไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันละกันแต่ว่าสั่งง่ายๆสั่งที่กินได้ไงเพราะจะกินค่อนข้างยากออกมาข้างนอกอะ่ะ เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยสุกอย่างอยากกินอาหารทะเลอยากกินปลา มันก็จะมีปลาบางอย่างที่ไม่กินอีกเมื่อวานนี้ไปร้านหนึ่งเขาทั้งร้านเลยนะมีแต่ catfish catfish มันคือปลาอะไรวะปลาดุกปะ <laughs> เออมันไม่สั่งไว้กลัวกินไม่ได้อะแล้วก็ร้านนี้เขามีแซลมอนในเมนูเขาเขียนไว้ก่อนแล้วค่อยชั่วหน่อยเขาเขียนว่ามันดิบเมื่อกี้ก็เลยถามพนักงานว่าไอ้ดิบเนี่ยมันดิบทั้งจานเลยไหมทีนี้ถ้ามันดิบเราก็กินไม่ได้อีกอะก็เลยไม่เอาก็มีกุ้งเขามีเป็นแบบ กุ้งกรอบเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงแล้วก็มีสลัดนะแล้วก็เดี๋ยวคอยดูอาหาร ตรงนี้เห็นชัดหน่อย เขาบอกว่าหอมมากหอมฉุยเลย กุ้งกันกุ้งทอด จริงๆแล้วโบ๊ทอยากกินไม่อยากกินกุ้งย่างมากกว่า แต่ว่าเขาไม่มีอ่ะก็ต้องสั่งกุ้งทอด จิ้มกับ ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรที่จิ้มเนี่ย แต่ว่าบลูชีสก็ไม่เชิง เพราะว่าโบ๊ทไม่ชอบบลูชีส อร่อยดีนะ อืม หน่อไม้ฝรั่งใส่เนยเนี่ย มันยาว อร่อย นี่ร้านเขาเอา แก้วใหม่มาให้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะจะดูดให้หมดให้มิสเตอร์ดูดให้หมดเลยนะ Finish it นี่เก่งมากแล้วเดี๋ยวคราวนี้มาดูป้าว่าบ้างนะ โอ้ย ยากว่ะ เอามาให้ไหมไหม จ้าเอ๋ทุกๆคนสวัสดีค่ะโปก็ยังอยู่ที่ทะเลนะคะ วันนี้แดดจ้ามากเมื่อเช้านี้ไปว่ายน้ำกันเล็กน้อยปีเตอร์บอกว่าจะไป เกาะ Ship Island เกาะเรืออย่างสักอย่างหนึ่งนะ เป็นประวัติศาสตร์ ทีนี้โปก็ไม่รู้เรื่องเวลงเวลาอะไรอะ่ะ จนเมื่อกี้ไปกินข้าวกันนะคะ ไม่ได้ไปพี่เตอร์บอกว่าเรือลำสุดท้ายออกไปตอนเที่ยงว่าอ้าวแล้วทำไม ไปเล่นน้ำอยู่นาน แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมีเพื่อนมา ร่วมกันมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็คือดรบิ๋มกับครอบครัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันพรุ่งนี้เช้านะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย มาจอดซื้อที่ตัดเล็บ ลืมเอามากันไกรตัดเล็บ เล็บยาวกันก็เลยแวะซื้อที่ห้างแถวนี้นะคะ เขามีร้าน Dollar Tree Dollar Tree เราจะไป ตรงไหนอีกโพสก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่พี่เติมพี่เติมบอกว่าจะไปที่มันชื่อว่า Jones Park นะคะงั้นก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ อากาศ กำลังดีกำลังดีในรถนะแต่ข้างนอกอะร้อนนะคะ กลับไปตัวดำ <laughs> เล่นน้ำทะเลนะคะ